สวัสดีครับพบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม หกสี่ นะครับ มาวิเคราะห์กันก่อนเปิดตลาดนะครับ โดยหุ้นที่เราจะมาดูกันก็จะมี PTTGC CPF BANPU GUNKUL PTT KCE CBG KBANK CPALL แล้วก็ HANA นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูกันที่ SET ก่อนนะครับ SET เด้งขึ้นมาชนแนวรับแนวต้านสำคัญนะที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ อืม บวกกับชน อี เมล ด้วยนะ อืม ก็ขอให้ผ่านนะครับ ถ้าผ่านได้ก็มีโอกาสไปต่อที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับ ขึ้นไปตรงนี้นะ ขอให้ผ่านแล้วกันนะครับ โอเค ก็มาดูหุ้นตัวแรกนะครับ PTTGC นะครับ ก็เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ มีแนวรับอยู่ที่ ห้าสิบห้าบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ ห้าสิบห้าบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ คนไม่มีของยังไม่เทรดนะครับ ตัวถัดไปครับ CPF นะครับ ก็เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ มีแนวรับอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทนะครับ โดยมีแนวต้านอยู่ที่เอาต้านใกล้ๆใช่ไหม ต้านใกล้ๆอยู่ตรงนี้นะ อืมต้านใกล้ๆอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์นะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ ยี่สิบห้า บาทนะครับ คนไม่มีของไม่เทรดนะครับ ขาลง อ่า ตัวนี้BANPUน่าสนใจนะครับ สองเขียว อ่า สองเขียวนะ เออ สองเขียวจิ๊ดๆนะครับ อ่า ถ้าวันที่มีสองเขียวมันก็น่าสนใจแล้วล่ะนะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ สิบสองบาทแปดสิบ นะครับ ส่วนคนที่ยังไม่มีของก็ เออ สองเขียวแล้วนะ ใช้ได้นะครับ <coughs> ตัวถัดไปครับ GUNKUL เป็นแนวโน้ม sideway up อยู่ในกรอบ สี่บาทห้าสิบแปด สตางค์ถึง ห้าบาทสิบ สตางค์นะครับ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ สี่บาทห้าสิบสี่ สตางค์นะครับ ส่วนคนที่ยังไม่มีของ อืม รอให้มันหลุด sideway ก่อนค่อยเทรดก็ได้นะครับ ตัวถัดไป PTT เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ มีแนวรับอยู่ที่ สามสิบเจ็ด บาทนะครับ แนวต้านอยู่ที่ สามสิบแปด บาท คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ สามสิบเจ็ด บาทนะ ถ้าหลุดก็เลิกคุยนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่มีของไม่เทรด KCE เป็นแนวโน้ม sideway up อยู่ในกรอบ หกสิบเก้าบาทยี่สิบห้า สตางค์ถึง เจ็ดสิบหกบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ sideway แบบนี้ก็รอให้เขาเลือกทางก่อนนะครับ เพราะว่าเข้าไปซื้อไปก็เสียเวลาเปล่าๆนะ ตัวถัดไปครับ CBG นะครับ เป็นแนวโน้ม sideway นะ อยู่ในกรอบ หนึ่งร้อยแปด บาท ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสองบาทห้าสิบสตางค์นะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง นะครับ ส่วนคนที่ยังไม่มีของก็รอให้เขายืน ยืนเหนือ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ได้แบบแข็งๆก่อนนะ ถ้ายืนได้ก็มีโอกาสไปต่อที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์นะครับ ตัวถัดไปครับ KBANK เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ มีแนวรับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ บาท แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหกบาทห้าสิบสตางค์นะครับ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ หนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ ไม่มีของก็ไม่ต้องเทรดนะขาลง CPALL เป็นแนวโน้ม sideway อยู่ในกรอบ ห้าสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ถึง หกสิบสาม บาทนะครับ ก็ sideway ไม่เทรด ฮาน่านะครับ เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ คนที่มีของก็ถือต่อไปวาง stop loss ที่ หกสิบเจ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์นะครับ โดยมีแนวต้านอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์นะครับ ก็ครบถ้วนนะครับ หมด Active สิบ อันดับนะ สำหรับตัวเซ็ตก็ เออนะ ลุ้นนะครับ ให้เขาสามารถยืนเหนือ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ให้ได้นะครับ ถ้ายืนได้มีโอกาสไปต่อที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า นะ ก็ลุ้นกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับ จาก Money Better สวัสดีครับ